อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ผมนาย abdullah boraheng ครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไอบาตูสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขตสองครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับซึ่ง วันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ทางโรงเรียนบ้านไอบาตู ได้มีการจัดกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมโดยวิธีของชุมชนครับซึ่ง ในวันนี้นะครับเช้าวันศุกร์เรามีกิจกรรมอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งเราจะมีการละหมาดนะครับ ในตอนเช้าก่อนที่จะเรียนคาบแรกนะครับละหมาดสุนัตดูฮานะครับแล้วก็ตามด้วยเรามีกิจกรรมที่เป็นการอ่านดุอาขั้นพื้นฐานนะครับซึ่งเป็นดุอาเนี่ยเป็นเป็นดุอาที่เรามีทีมงานของคณะครูร่วมกันทำเป็นเป็นเล่มนะครับเพื่อเป็นดุอาพื้นฐานที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับซึ่งดุอาตรงนี้ มีคณะครูร่วมกันทำแล้วก็ทำเป็นเล่มเป็นของโรงเรียนบ้านไอบาตูนะครับ แล้วก็ในดุอาในแต่ละวันเราก็จะให้นักเรียนท่องจำหนึ่งดุอาแล้วก็เมื่อกลับไปบ้านแล้วต้องให้ผู้ปกครองได้ได้รับทราบได้เซ็นรับรู้แล้วก็ท่องต่อหน้าผู้ปกครองด้วยซึ่งเป็นอาทิตย์ละครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ผู้ปกครองต้องเซ็นรับทราบ ว่านักเรียนลูกๆของเราได้ได้ท่องจำดุอานี้แล้วนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่เราได้วางแผนร่วมกับผู้รับผิดชอบนะครับซึ่งรับผิดชอบเรื่องโครงการคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ต่อไปเราก็มีกิจกรรมนาซีฮัตนะครับซึ่ง นาซีฮัตเนี่ยก็ในแต่ละสัปดาห์เราก็มีนาซีฮัตในแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันไปโดยโดยวิถีของชุมชนชีวิตของชุมชนเรานะครับ เราคิดสัปดาห์ต่อไปและสัปดาห์ต่อๆไปเราจะให้ คนหรือว่าบุคคลที่มีความรู้ในเรื่องศาสนา ซึ่งมีอยู่ในชุมชนนั่นก็คือผู้นำ ที่เขาเป็นปราชญ์ นะครับด้านศาสนา ให้ได้มาให้ความรู้ในแต่ละสัปดาห์เพื่อที่จะเชิญเขามาให้ความรู้พบปะกับ ลูกๆหลานๆซึ่งเป็น นักเรียนของชุมชนแห่งนี้ นะครับก็ นี่คือโครงการที่เราได้วางแผนในทุกวันศุกร์นะสามกิจกรรมด้วยกันหนึ่งละหมาดสุนนะดูฮาสอง ดูอาขั้นพื้นฐานที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน สามผู้ที่มีความรู้ในชุมชนมาบรรยายมาพบปะ กับนักเรียนในทุกเช้าของวันศุกร์ก่อนที่จะเรียนคาบที่หนึ่งครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله วันนี้เป็นวันศุกร์ที่เต็มไปด้วยความบารอกัตซึ่งในทุกๆวันศุกร์ทางโรงเรียนบ้านไอบาตูได้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนนะครับส่วนกิจกรรมมีดังนี้หนึ่งกิจกรรมการละหมาดสุนัตดุฮาสองกิจกรรมการอ่าน ดุอาพื้นฐาน ที่จำเป็นใช้ในชีวิตประจำวันสามกิจกรรมนาซีฮัตเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีบรรยากาศในกิจกรรมเป็นยังไงนั้นให้เรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ถึงแม้บางครั้งเราต้องเจออุปสรรค มากมายต้องอดทนและไม่เคยหวั่นไหว ต้องเข้มแข็งในหัวใจเพิ่มพลังด้วยแรงกายลุกขึ้นสู้ ต่อไปได้สบายถึงแม้ว่าเราจะอ่อนแอ และบางครั้งจะพ่ายแพ้ เราจะไม่ ท้อแท้ใดๆเป็นคนดีของสังคมต้องอดทนอยู่เรื่อยไป ด้วยพลังของอีมานและศรัทธา เราเกิดมาต้องช่วยกันพวกเราเกิดมาต้องรักกันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ซึ่งจะนำพาให้เราได้เจอเจอกับสิ่งที่งดงาม โลกเรานี้จะเต็มไปด้วยความสวย